โอเคครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะมาตีบอสเคียวกันนะครับ เพิ่งได้สุ่มโบแล้วได้ที่เสกบอสเคียวให้เฮ้ยตึงมากครับทุกคน นี่ฮะว้ามาตีให้เลย โอ้โห แล้วก็มีเพื่อนมาตีด้วย <laughs> โอ้ย เฮ้ยเพื่อนตีอย่างแรงเลยนี่ เสียงอย่างดัง หาร้านเติม Robux และจำหน่ายไก่ตันกันใช่ไหมผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะ ร้าน Deviantshop นั่นเอง เป็นร้านกล่องสุ่มไก่ตันนะครับ มีโอกาสออกถึง 80%เลย แล้วก็ยังมีกล่องสุ่มอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกล่องสุ่มไก่ตันการันตี 100%ก็เพียงแค่ 49 point นะครับ แล้วก็ทางร้านยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยนะครับ รางวัลใหญ่ที่สุดก็คือ 20,000 Robux นะครับ แล้วก็ แค่ 20 point เนาะเออแล้วก็ทางร้านนะครับก็ยังมีไก่ตันผลตื่นนะครับการันตี 3-6 บาทนะครับ เพียงแค่ 69 point นั่นเอง แล้วทางร้านก็ยังมีกล่องสุ่มดาบโยรุด้วยนะทุกคนนี่น่าสนใจมากครับ ก็เพียงแค่ 20 point นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีไก่ตันการันตีผลตื่น 6 หมัดนั่นเองนะครับ ก็เพียงแค่ 79 point เนาะ แล้วก็ยังมีไก่ตันผลตื่น 100%นะครับ แล้วก็ดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะครับ แล้วก็การันตี 6 หมัดนะครับ แล้วก็สุ่มดาบโหดนะครับผมก็เพียงแค่ 129 point นะครับ ก็ทางร้าน Deviantshop นะครับ ก็ยังมีเพจเป็นของตัวเองนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนไปเข้าร่วมกิจกรรมในเพจของร้าน Deviantshop กันด้วยนะครับ ก็เผื่อทางร้านได้จัดกิจกรรมฉลองอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน Deviantshop แล้วก็อย่าลืมเข้าเพจกันด้วยนะครับ ก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ลิงก์เพจก็อยู่ใต้คลิปเนาะก็อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยเด้อโอเคครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนเอาสคริปต์กันนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยครับสคริปต์ตัวไหนก็แนะนำให้เป็นสคริปต์ล่าสุดนะครับผมหรือว่าสคริปต์3วันที่แล้วนะครับ ก็นำมาใช้ได้เนาะแล้วก็กดมาที่ข้างล่างของใต้คลิปนะครับผมเมื่ออยากเล่นคลิปนี้เนาะแล้วก็มากดคำว่าสคริปต์ในคลิปนะครับผมก็กดไปเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่มันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเปิด จุดไข่ปลานะครับ ตรงข้างบนนะครับผมแล้วก็เปิดใน Google Chrome นะครับนี่แล้วก็ให้มากด Subscribe แล้วกดติดตามนะครับ YouTube นะฮะกดไปเลย นะครับแล้วเราก็มากดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ติดตามเสร็จหรือกดกระดิ่งเสร็จนะครับผมก็ย้อนมาที่หน้าเว็บไซต์เดิมนะครับเนี่ยแล้วก็มากดตรงสีเขียวเลยนะครับ ก็จะ unlock เอาสคริปต์ได้แล้วนะครับนี่กดปุ๊บ นี่นะครับก็สามารถก๊อปสคริปต์ไปวางได้เลยนะครับ ผมก็วิธีการสอนเอาสคริปต์ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับ สนับสนุนโดย Deviantshop นั่นเองนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเราต่อไปนั่นเองนะฮะก็วันนี้เรามาอยู่ใน อวตารเบคอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา run สคริปต์กันเลยนะฮะก็ในคลิปนี้นะครับได้สปอนเซอร์จาก Deviantshop นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นคนบริจาค ID มาให้ผมแจกคนดูโดยเฉพาะนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็แจก ID นี้เลยนะฮะนี่นะ ID ที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ ทุกคนของในตัวก็จะมีประมาณนี้นะฮะมีดาบนะครับผมแล้วก็ดาบเรนโกคุแล้วก็ดาบยามะกับชูชิตานั่นเองนะฮะ ส่วนผลนะฮะก็จะมีผลสายฟ้าสั่นนะครับ ก็ใครที่ได้ก็ค่อยมาว่ากันแล้วกันนะ โอเคนะฮะเราก็จะมาแจกสคริปต์นะฮะผมก็ ID นี้นะฮะ stream ในคลิปนี้จบปุ๊บผมโพสต์ได้คอมเมนต์เลยนั่นเองมา เรามาทำการ run สคริปต์เลยนะฮะเราวางสคริปต์ไปนะฮะแล้วก็กด run สคริปต์ไปเลยนะครับ รู้สึกว่าในเซิร์ฟที่ผมอยู่เนี่ยโปรเยอะมากนะครับ ผมไม่น่าอาจจะเปิด auto farm ให้ทุกคนได้รับชมกันได้เนาะ รอแป๊บหนึ่งครับ การ run script ค่ายนี้บอกเลยว่านานมากนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่เลย เรามาหน้า main นะฮะ เรามาเปิด auto farm นะครับ เลือกอาวุธไปนะครับ ผมใช้เป็นดาบนะฮะ หรือเคียวนั่นเอง เราก็เปิด auto farm ไปเลยนะครับ แล้วก็เจอเพื่อนเก่านะฮะ ในนี้ไม่รู้ว่ามีคนรู้จักเราหรือเปล่านะ เฮ้ยดีเพื่อน เอา <laughs> ผมตีแทบไม่ทันลูกโปรกันกี่ตัวนี่ ฮาเลมโป <laughs> อยู่กันเป็นดงเลยเฮ้ย นี่นะฮะ โอ้โห ดูนี่สิ เราได้เคียวนะฮะ mastery เพิ่มรัวๆเลยนั่นเอง นี่นะฮะ auto farm ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันต่อไปนั่นเอง มาที่ฟังก์ชันต่อไปจะมีหาเกาะลับนั่นเองนะฮะ นี่เลย อันนี้คือหาเกาะลับนะฮะ เซิร์ฟนี้นะฮะก็4/5นะฮะถ้า5/5ก็คือ full moon นั่นเองนะครับ ก็สามารถมี auto หา full moon ด้วยนะครับ แล้วก็มีเผ่า V4 นะทุกคนก็มาใช้กันนะฮะ อันนี้ก็ตีบอสเคียวนะครับผม ฮาโลวีนนะฮะย้ายเซิร์ฟนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ตีบอสโมจินะครับทุกคนนี่เลย โมจินั่นเอง เราจะไปถ่า สาธิต ในการฟาร์มของโมจินะครับ หรือว่าตีมอนที่เกาะโมจินั่นเองนะครับ เอ้าตีไม่เข้าอ่ะ ทำไมตีไม่เข้านะ นี่นะฮะก็ตีเข้าอยู่นะทุกคน แต่ว่าค่อนข้างช้านะครับทุกคน นี่นะครับ นี่คือความเร็วในการฟาร์มของค่ายนี้นะครับ นี่เลยความเร็วก็ประมาณนี้เลยนะคนดู นี่นะครับ นี่เลยฟาร์มไหวไหม อันนี้ก็เป็น auto ตีมอสโมจินะครับทุกคน ก็รอให้ มอนครบ500ตัวนะฮะ ถึงจะเสกบอสได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะ ความเร็วก็ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ตึงไหม โอเค มาครับผม ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนฟาร์มกระดูกนะครับ หรือฟาร์ม bone นั่นเองนะครับ เปิดฟังก์ชันขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดคำว่าฟาร์ม bone นะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมตัดไปในตอนที่ถึงเกาะ bone นะทุกคน โอเคฮะ reset ตัวก่อน โอเคครับทุกคน ต่อไปผมจะมาสอนทุกคนนะฮะ ในการฟาร์ม bone นะครับ ก็คือเปิดฟาร์ม bone ตรงนี้นะครับ นี่นะ ก็มี auto สุ่ม bone นะ หรือสุ่มกระดูกนั่นเองนี่ ก็จะสุ่มตึงๆประมาณนี้เลยนะครับ นี่เนาะ ในการสุ่มก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตึงๆเลยเนาะ นี่เอาได้ที่เสกบอสเขียวมาด้วย เอาดีจัดเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็มาฟาร์ม bone แล้วนะครับ หรือฟาร์มกระดูกนั่นเองนะครับ นี่เลย ตึงๆเลยนะครับ ทุกคนตีไวมากนะครับ รองรับมือถือเนาะ แล้วก็มีเพื่อนเก่ามิตรสหายเราด้วยนะข้างๆเห็นไหมนะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของการ auto ฟาร์ม bone นะครับ นี่เลยนะครับ เห็นว่าไวมากนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีบอสฮาโลวีนกันนะครับ เพราะว่ามันได้ที่เสกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ นี่นะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะมาตีบอสเคียวกันนะครับ เพิ่งได้สุ่ม bone แล้วได้ที่เสกบอสเคียวนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฟังก์ชันตี บอสเคียวกันเลยนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ฮาโลวีนนะ ได้ปุ๊บ แล้วมันก็เสกให้ เฮ้ย ตึงมากครับทุกคน นี่ฮะ ว้ามาตีให้เลย โอ้โห แล้วก็มีเพื่อนมาตีด้วย <laughs> โอ้ย เฮ้ย เพื่อนตีอย่างแรงเลยนี่ เสียงอย่างดัง เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ค่าหัวมางงๆ เอ้า นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน นี่เลย ตึงมากนะครับ นี่นะ เราก็ได้เขาเรียกว่าได้ หมวกมานะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ auto ฟาร์มนะครับ auto ตีบอสเคียวเซ่ ประมาณนี้ฮะ โอเค ฟังก์ชันต่อไป ดูอะไรอีกวะ โอเค ก็จะมีตีบอสอินดิตด้วยนะครับ ทุกคนนี่เลย เปิดต่อตีอินดิตนะครับ ตอนนี้ quest อินดิตไม่มี แล้วก็มีอะไรอีก คนตรงนี้นะครับ ก็จะมีทำเผ่าด้วยนะ นี่เลยนะครับ มาไปห้องทำเผ่านี่นะครับ สามารถวาร์ปมาได้นะทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้ก็คือสอนมาทำเผ่านะครับ อันนี้ก็คือวาร์ปมาห้องทำเผ่าได้นะ แล้วต่อไปเนี่ยก็คือ มาดึงคันโยกหรืออะไรสักอย่าง อ๋อ มาตรงปลดล็อกหอนาฬิกานะครับ ซึ่งมาใส่เฟืองนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนนะฮะ ลง dungeon นะครับ ผมลงดันฟีนิกซ์นะครับ เดี๋ยวเราเลือกเป็นโมจิหรือฟีนิกซ์นะโมจิแล้วกันนะครับ แล้วก็ buy ซิปไปเลยนะครับ นี่ buy ซิปยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ปลดล็อกกันเองนะครับ ก็งั้นเป็นผลน้ำแข็งแล้วกันนะครับ buy ซิปไป นี่นะครับ เราก็จะได้ซิปมาที่เรียบร้อยนะครับ ในการลง dungeon นะ แล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วก็กด นี่ครับ ไปแล้วนะครับ นี่ auto กด shift นั่นเองนะครับ นี่เลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ dungeon แล้วนะครับ แล้วให้มาเปิดตรงข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ นี่คิโอล่านะครับ มันจะมีคิโอล่าอยู่ นี่เปิดเลยนะครับ ตรงนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ปล่อยเลยนะครับ นี่ฟาร์มไวมาก ไม่ใช่ฟาร์มดิ เขาเรียกว่า dungeon เร็วนะครับ ก็รอไปนะครับผม